สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในอ่าห้องอยู่ในเฮียนเด้อครับผมบ่ทันได้ออกไปอ่าหาวิวให้พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับพี่น้องเนาะครับผม กับความฝันนำเชียร์ครับผมเป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับฝันดีต่องวดมาอ่าหลายงวดแล้วครับพี่น้องเนาะก็เข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน ไปรับชมรับฟังกับน้ำเชียร์สิเล่าความฝันตั้งแต่ต่องวด แล้วก็ กลางงวดแล้วก็มานี่แหละพี่น้องเนาะมีจุดพีกบ่จังไดก็ไปรับชมกันครับผมกับน้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ค่ะเอ่อพี่น้องก็รอความฝันอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ยากยากค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้
ครับ
ยากอันเฮียนเทิงสิแล้วบัดนี้ กระเบื้องหาลายบ่ได้เนาะ
ครับ
ก็เลยว่าสิอัดความฝันให้พี่น้อง ตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าก็ มันคือว่าเนาะมันมันยากค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะก็ฝัน ก็ฝันได้หลายงวดแล้วเดะเนาะ
อ่า
ตั้งแต่ เจ็ดห้าบ่เฒ่าไปลาง
ตั้งแต่เจ็ดหาที่ว่า ไปอัดอยู่สร้างครับผม
บัดนี้ ต่อมาก็เป็นอิหยัง
แล้วก็มา หนึ่งหา
หนึ่งห้า
แม่น
แล้วก็มา
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์บ่
ครับ
ค่ะ สามงวดแต่ว่าไปลางหมดเดะเฒ่า
ส่วนมากสิลงล่างเนาะ
แม่น
ครับ เอามาเบิ่งงวดนี้กันครับผมมาฟังนำกันพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเบิ่ง
ฝันเป็นปัญหาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้คือนำมาเว้ามาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขความฝันค่ะ เลขความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่า ทายเบิ่งแหน่
หืม โอ้
<laughs> เป็นมีลูก
แพรลี่ขึ้นนอนคือ จ้องอ้ายคักแต่วะ
มีลูกเป็นหมาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเข้าเรื่องเนาะ
ครับผม
ฝันต่องวดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ฝันต่องวด
กะสิว่าฝันหลายนอนหลายกะสิแม่นอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะอ่าฝันต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันต่องวดแต่ว่าบ่มีเวลามาอัดให้พี่น้อง
ครับก็ร่วม
ค่ะฟ้าวฟ้าวนำเซียนอ่าที่พี่น้องขอมา
แม่น
แล่นนำค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากเห็นนั่นอันนี้บัดนี้ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าตอนนี้ก็ท่าแต่ความฝันนำเชียร์ค่ะ
เอาเล่าเลยครับผมบัดนี้เข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าฝันต่องวดฝันว่าไปห้องเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับบ้านพักเก่าห้องเก่า
ค่ะ บ้านห้องพักเก่า ฝันต่องวด แต่ว่าฝันดูดูดิหม้องนี้
ครับที่เคยเซาอยู่ตะกี้ครับผม
ค่ะบ่แม่นหลังนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะก็คือว่าเนาะไป <laughs> ทุกหม้อง อ่า ฝันว่าไปห้องเก่าไปทำความสะอาดห้องเก่า ค่ะ เช่าสองห้องติดกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับอันนี้เรื่องจริงคือเซาอยู่สองห้องเนาะตะกี้ครับ
ค่ะ เพราะว่าห้องหนึ่งเป็นห้องทำงาน ห้องหนึ่งเป็นห้องนอนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ห้องหนึ่งนี่เป็นเบอร์สิบค่ะท่านผู้ชม ห้องหนึ่งเป็นเบอร์เก้าค่ะ
ครับ
ฝันเห็นห้องเก่าแล้วก็ไปทำความสะอาด แต่ว่าก็ดีใจ เพราะว่าหม้องหั้นอยู่แล้ว อันนี้เรื่องจริง
ครับ
อยู่แล้ว เอ่อ เรา เฮ็ดงานได้เงินหลายจั่งซี้เนาะเฒ่าแต่กี้
แม่นครับผม
พูดถึงแต่กี้ค่ะท่านผู้ชม เอ่อ นำเชียร์ก็เป็นอั่น หัวหน้างานเนาะ
แม่น
ค่ะ เอางานมาเฮ็ดอยู่เรือนแล้วก็มาดูแลค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็สิเว้าให้ฟัง ก็เลยฝันเกี่ยว ฝันว่าได้ไปห้องเก่านี่ล่ะค่ะ ห้องเบอร์มันก็ สิบ ห้องหนึ่งก็เก้า
แม่น
นี่ล่ะก็ฝันส่ำนี้อันนี้ อันนี้ต่องวด
ครับ
โตเก่า <laughs> เปลี่ยนแต่เก่า ค่ะ ต่อมาเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ต่อมา ฝันว่า อ่า รถถอยเดินหน้าบ่ปี
เดินหน้าที่น้ำเชียร์ไว้ฟัง
ค่ะ ฝันว่า รถปิกอัพนี่ล่ะ รถเจ้าของนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เป็น เป็นนำเชียร์เป็น คนนั่งข้างๆเพิ่น
อ่า
อ่า ผู้ชายประเภทสองแม่นบ่เฒ่าแม่นเพิ่นเอิ้นจั่งซั้นเดะเนาะ
อ่า
ค่ะ
สาวสอง
สาวสองค่ะท่านผู้ชมฝัน
<laughs> เป็นคนขับ
เป็นคนขับ
บ่แม่นเก่ามาเชียร์ได้อครับผม
บ่ค่ะ เป็นคนขับบัดนี้ อ่า ฝันเรียงสองเลยเดะบัดนี้ เป็นคนขับ ขับไปอยู่ดีดีก็บ่ได้ขับแรงดอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นอั่น เป็นพอไหลๆไปได้นะ เพิ่นโดดออกจากรถเปิดประตูโดดออกจากรถไปหาเว้านำผู้อื่น ปล่อยนำเชียร์ อยู่ในรถบัดนี้ อั่น รถพันไหลเดะบัดนี้
ไหลไปทางหน้าเรื่อยๆ
ไหลไปข้างหน้าแหมค่ะท่านผู้ชมรถ บัดนี้ นำเชียร์สูนว่าซั้นมึงคือเฮ็ดจั่งซี้ มึงคือบ่ดึงมือเบรกให้กู กูสิไปดึงไสล่ะบัดนี้ อั่นมือเบรกเพิ่น
เบรกมือ
เพิ่นก็เอาหมอนไปปิดไว้
อ่า
บัดนี้ สูนให้ก็สูนให้สาวประเภทสองนั่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้นำเชียร์ก็เว้าให้เก้ามาเชียร์ฟังตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ก็เป็นทะเบียนรถเนาะก็ยังกะที่เคยให้ลงให้เบิ่งแหละครับผมไปทะเบียนรถ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
บัดนี้ฝันเที่ยที่สาม
ฝันเทื่อที่สามอีกแล้วครับพี่น้อง
<laughs> ฝันเที่ยที่สาม ขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าของนี่ ไปนำหนทางข้างๆนี่น้ำน้ำคือทะเลนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้แต่ว่าก็เป็นตาย้านอยู่น้ำ
ครับ
ก็ขี่บุกน้ำมันท่วมหนทาง บิดไปพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชมย้านย้านย้านน้ำมันซัวรถพาล้ม บ้านไปฮอดหม้องแล้วจักสิขี่ไปไสบุค่ะท่านผู้ชมก็เลยไปเห็น อ่า เป็นแม่น้ำใหญ่ก็เลยไปจอด พญานาค เอิ้นว่าจั่งใดพญานาคสองอันสองตัวบ่
สองตน
ค่ะ มีสีเขียวกับสีแดง หัวนี่ หัวนี่สิสิโตหนึ่งสิมีหลายหัว เขาเรียกเอิ้นหัวบ่ค่ะท่านผู้ชมคันเอิ้นผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
อืม
อ่าลอยมาคู่กันเกี่ยวกันมา แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นเลยติดตาเลย
โอ้
เกี่ยวกันมาเด้อค่ะท่านผู้ชมหัวก็เป็นพญานาคเลยค่ะท่านผู้ชมสองตัวสองตนบ่
อ่า
ค่ะคันใช้ศัพท์ผิดก็ขอโทษเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เกี่ยวกันมาสีแดงกับสีเขียว บ่แม่นหัวตัวเดียว
ตัวหนึ่งมีหลายหัว
ตัวหนึ่งมีหลายหัว นี่แต่ตอนนี้ข้อยยังคิดได้เลย แต่ว่าเฒ่า
ผ่านไปซื่อบ่รึว่ามาหา
บ่ลอยมาหาข้อยเลย ลอยมาหาข้อยข้อยย้านว่าซั้นนี่ข้อยย้าน ข้อยย้านเฮ็ดข้อย ย้าน คนต้องย้านอยู่แล้วเนาะบ่แม่นสิแล่นใส่อยู่แล้วค่ะ
อืม ย้านโดนทำร้ายเนาะ
แม่นค่ะย้านแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดค่ะท่านผู้ชมมีสองตัว อ่าสิสิย้อนคืนไปก่อนสิไปหาจุดพีกเด้อค่ะท่านผู้ชมสิย้อนคืนไปห้องเก่า ห้องเบอร์สิบกับเบอร์เก้าเนาะ
อ่า
ค่ะ ก่อนนำเชียร์สิเป็นนั่น อ่าก่อนนำเชียร์สิเอางานมาเฮ็ดอยู่ห้องนี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ พญานาคเพิ่นนั่น ข้อยฝันนั่นแหม
อ่า
ที่ว่ามานอนอยู่หน้าห้องนั่นแหม
แม่นแม่น
เออเนาะตอนนั้น
แต่ว่านั่นนำเชียร์ว่าตัวสีดำแม่นบ่
สีดำนอนโตบักใหญ่พญานาคนอนอยู่หน้าห้องเราบัดนี้งานค่ะท่านผู้ชมป๊าดคักเนาะเฒ่า
แม่น
คนก็มาขอเฮ็ดนำแบบว่า เราเอางานออกมาจากบริษัทแล้วมา
อ่า
ดูแลให้พี่น้อง ดูแลให้เถ้าแก่เนาะ
ครับ อันนี้คือเคยฝันตอนที่อยู่ห้อง อั่น เก้ากับห้องสิบ อันที่เว้าเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เคยฝันเห็นพญานาคเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
ตอนที่อยู่สมัยพู้น
แม่นแล้วงานเราหลายคักเนาะเฒ่า
แม่น บูมเลยครับผม
ค่ะบ่เกี่ยวกับเก่ามาเชียร์ค่ะมาเชียร์เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นอนเพิ่นมานอนเป็นแต่ว่าเป็นตัวสีดำแล้วก็เฮ็ดหางกระแดกกระแดกกระแดกไปจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมโตบักใหญ่ค่ะเว้าให้ลูกน้องเพิ่นฟังอยู่ อั่นคนที่เพิ่นมาเฮ็ดงานนำ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือห้าหกปีที่แล้วเด้อครับผม เคยฝันแบบนี้
แม่น แล้วก็มีโชคโอ้ค่ะท่านผู้ชมต้องว่าบักหลายปีแล้วก็มาน้ำท่วมเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ก็เลยไป <laughs> โอ้แต่ว่าก่อนสิน้ำท่วมเราก็สุดยอดอยู่ก็ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าสู้ชีวิตเนาะ
เอาต่อบาดนี่ ครับผม
จุดพีคเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้จุดพีค
ล่าสุดบ่
ล่าสุดสุดล่าเลยค่ะท่านผู้ชมก็คือจั่งตอนนั้นจักรยานเนาะเฒ่า
<laughs> แม่น
จุดพีคนี่หมาเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้หมาก็สิเป็นดุกดิกคือเก่าเป็นไผบ่ได้เพราะว่าเป็นดุกดิกอ่าดุกดิกมานั่งท่าอยู่ใต้สะพานลอยบันไดทางขึ้นสะพานลอยนำเชียร์ย่างลงจากสะพานลอยลงมาเห็นดุกดิกนำเชียร์ฮ้องโอ๊ยดุกดิกฮ้องจั่งซี้นะเพราะว่าความรักเนาะว้ายดุกดิกข้อยว่าจั่งซี้บัดนี้ดุกดิกก็ลมพัดปลิววับๆๆผมเพิ่นบัดนี้นำเชียร์ก็แล่นไปกอดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ไปกอดเอาแล้วก็อุ้มขึ้นสะพานลอยไปเลยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
อืม
ค่ะเดี๋ยวเด้อถ้าตัดเอาค่ะท่านผู้ชม
เอามาที่เว้าเมื่อกี้แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตีให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าพี่น้องก็ฟังแล้วก็ลองตีเอาก็ได้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับฝันครั้งแรกต่องวดเนาะพี่น้องเนาะฝันว่าไปห้องเช่าเดิมครับผม
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่ห้องก็คือห้องสิบกับห้องเก้าครับผม
ค่ะ
ครับที่เคยอยู่ก็เลยแตกเลขให้พี่น้องครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นี่คือฝันต่องวดเด้อครับผม
ค่ะ
แล้วฝันที่สองกับฝันเกี่ยวกับรถใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับผมศูนย์ให้คนขับก็คืออ่ากระเทยที่เพิ่นมาขับรถอันให้ครับผมแล้วเพิ่นโดดออกจากรถก่อนรถก็ไหลไปน้ำเชี่ยก็ได้ศูนย์ทะเบียนรถนี่เด้อครับผม
ค่ะ
เก้าห้าแปดหกครับพี่น้องน่าจะรู้ดีอยู่ครับผมเชียร์จะเขียนอีกตัวหนึ่งนะครับผมอยู่ตอนฝันเกี่ยวกับรถก็คือศูนย์เนาะมีศูนย์เพราะว่าศูนย์ให้คนขับ
ศูนย์
ครับ
เอาสี่ใส่บ่เหรอรถเนาะอืม
ครับน้ำเชี่ยก็เติมศูนย์เข้าไปเด้อครับผมเลขความฝันกับศูนย์ให้กับอันเทยเนาะพี่น้องเนาะคนขับรถกับเป็นเลขสี่ศูนย์ครับผมเติมลงไปฝันต่อมากอาจจะเป็นฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมครับมอเตอร์ไซค์กับคันนี้แหล้วครับพี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่น้ำเชี่ยฝันว่าได้ขี่ไปครับผมต่อมาเชี่ยก็มาเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์สี่ห้าเจ็ดเก้าครับผมแล้วก็เห็นพญานาคนำครับเปิงน้ำเชี่ยถ้าฝันเห็นงูเห็นนาคก็จะมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกครับผมก็เลยเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปนำกัน
แต่ว่าเปิงข่อยบ่มีหนึ่งหกดิ
อืมส่วนมากจะเป็นหนึ่งเจ็ดเนาะ
หนึ่งเจ็ดถึงบ่ฝันคันว่าแต่เห็นงูหนึ่งเจ็ดมาโลดเห็นบ่งูแล่นตัดหน้ารถเฮา
แม่นที่ว่าเราไปถ้ำเนาะ
หรือว่าคันข้อยเห็นงูนี่หนึ่งเจ็ดสิมาโลดคันฝันนี่เห็นบ่ที่ฝันว่าไปสับงูเห็นบ่ก็หนึ่งเจ็ดเห็นบ่เลขออก
อืม อาจจะเป็นจุดพีคก็ได้เด้อครับผมใน
ค่ะ
สี่ฝันนี่
แต่ว่าป้ายมอเตอร์ไซค์นี่ห้าเจ็ดเก้าปีที่แล้วออกสามตรงเลยตัวตรงเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเจ็ดเก้านี่ไปส้นเลขออกอยู่ขาปูเด้อค่ะเจ็ดเก้าค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ในใจว่าจุดพีคเจ้าของคืออีหยังหมาค่ะท่านผู้ชมหมากับงูค่ะ
ครับ ฝันว่าอุ้มดุกดิกนี่เนาะ ข้นสะพานลอย
แม่นึอุ้ม อุ้มดุกดิกขึ้นสะพานลอยค่ะท่านผู้ชม
ครับ จุดพีคฝันล่าสุด
ดุกดิกก็หาแต่ว่าในเปิงของน้ำเชี่ยหาน่ะเป็นหมาอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นเอาหกเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
ที่เจ้าเคยเห็นนะ
แม่นเพิ่นคอมเมนต์ว่าเป็นหกกับนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขออกอีหลีสิเป็นหาเนาะพี่น้องเนาะตามเปิงน้ำเชียร์
ค่ะ เอ่อจักรยานก็เป็นเจ็ดสำหรับข่อยแม่นบ่
แม่น
หมาก็เป็นห้าสำหรับข่อยงูก็เป็นเจ็ดสำหรับข่อยอันนี้เปิงไผเปิงมันเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราเคยเห็นแล้วนะ
เนี่ยพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับผมสี่ความฝันฝันต่องวด ฝันไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ
ป๊าดเฒ่าเกี่ยวกับชีวิตของเจ้าของทั้งนั้นเลยอยู่นี่
ครับ
เรื่องจริงเหมือนกับเรื่องจริงอีหลีค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เบอร์ห้องเนาะนี่สองห้องค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็ป้ายทะเบียนรถเจ้าของอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์อันนี้ก็งูพญานาคกันนะ
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ก็หมา
หาดุกดิก แต่ว่าฝันต่องวดนี่ไปชนกับห้องที่อยู่นี่เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ห้องบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเอาศูนย์มาไว้ข้างหลังค่ะพี่น้องจำได้อยู่
ครับ จำได้อยู่ครับผมเนาะหนึ่งเก้าศูนย์ทับเจ็ดศูนย์
ค่ะ ค่ะอันนี้มันสองห้องมันเลยรวมกันห้องหนึ่งห้องสิบห้องสองมันเป็นห้องเก้าแต่ว่าบ้านเลขที่เฮาอยู่นี่เป็นร้อยเก้าสิบค่ะท่านผู้ชมย่านเลขออกตัวเก่าร้อยเก้าสิบเพราะว่าว่าหันมันออกหนึ่งศูนย์หก
ครับ ครับ เอาก็พิจารณาเบิ่งในอาซีฝันนี่เด้อครับพี่น้องมักกะจัดขัดกับพานครับผมนำมาอ่าเว้าสู่พี่น้องฟังครับผมมีพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี หลายท่านอ่าขอมาครับผม
ค่ะ <laughs> บ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะความฝันเหมือนกับชีวิตจริงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับพัวพันอยู่กับอ่าอยู่ใกล้ๆตัวนะครับผม
ค่ะแต่ว่าก็ฝันเห็นดูอยู่หม้องหั้นเนาะ
ครับ
หม้องที่เราไปเฮ็ดงานค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าฝันเห็นพญานาคว่าใดนี่การงานดีตลอดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เปิงที่ว่าเราเบิ่งที่ผ่านมาน่ะค่ะแต่ว่าเทิงปู่เทิงหมอดูเพิ่นว่าเราเฮ็ดเรือนนี่เอารูปปั้นพญานาคไปเฮ็ดไปไปไปเฮ็ดศาให้เพิ่นแหน่ว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
อืมครับ
หม้องที่เรือนนี่ เบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม
<laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเรียงความฝันมาเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเคยได้ความฝันนำน้ำเชียเพิ่นก็รอค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจสิฝันหลายจักหน่อยก็แยกแยะออกเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ระวังมอเตอร์ไซค์ออกสามตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะถ่ายคลิปแล้วน้ำเชียกะ
ครับ
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อค่ะ ความฝันนำเชียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผมบ้านเลขที่เนาะ
เนาะ
ออกไปแล้วว่าหันเจ็ดศูนย์
บัดนี้หนึ่งเก้าศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ตรงกับเลขที่น้ำเชี่ยฝันเฮียนหลังเก่าครับผมห้องเช่าเก่า
เนาะ
นี่กับป้ายทะเบียนรถเด้อครับผม
จึงได้พาเดินหน้าเนาะ
ครับ
โอ้ยข่อยศูนย์ว่าซั่น